สามสัปดาห์ก่อนผมอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์ในการประชุมลับหลังประตูปิดกับเจ้าหน้าที่การเงินระดับสูงของยุโรปหัวข้อมีเพียงเรื่องเดียวการคว่ำบาตรทางการเงินต่อรัสเซียหลังสงครามยูเครนบรรยากาศในห้องประชุมตึงเครียดหนักอึ้งและแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากถ้อยแถลงสวยหรูที่ยุโรปใช้ต่อสาธารณชนไม่มีสื่อไม่มีกล้องและไม่มีพื้นที่ให้คำปลอบใจ ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดขอเชิญทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องและอยู่กับเราไปจนถึงท้ายรายการเพื่อไม่พลาดทุกช่วงสำคัญของเหตุการณ์ครั้งนี้ เจ้าหน้าที่อาวุโสคนหนึ่งพูดประโยคที่ทำให้ทั้งห้องเงียบลงทันทีเขายอมรับตรงไปตรงมาว่ายุโรปเคยเชื่อว่าการอายัดทรัพย์สินของรัสเซียจะทำให้มอสโกทรุดลงอย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามพวกเขาไม่ได้ทำให้รัสเซียอ่อนแอหากแต่สร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ควบคุมไม่ได้การแช่แข็งทรัพย์สินไม่ใช่อาวุธที่ไร้ผลข้างเคียงมันไม่เพียงกระทบตัวเป้าหมาย แต่ยังสั่นคลอนความเชื่อมั่นของทั้งระบบการเงินโลกความกังวลในห้องประชุมไม่ได้อยู่ที่สงครามยูเครนเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่คำถามใหญ่กว่านั่นคือเมื่อยุโรปข้ามเส้นนี้ไปแล้วจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีก นี่ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดเชิงนโยบายแต่คือสัญญาณเริ่มต้นของความปั่นป่วนระดับโครงสร้างและมันคือจุดตั้งต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่จะตามมา วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ยุโรปตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การเงินโลกสหภาพยุโรปสั่งอายัดเงินสำรองของธนาคารกลางรัสเซียมูลค่าประมาณ สามแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่ไม่ใช่ทรัพย์สินของนักธุรกิจไม่ใช่เงินของโอลิการ์แต่คือทรัพย์สินอธิปไตยของรัฐมหาอำนาจ เส้นแดงทางการเงินถูกขีดขึ้นในวันนั้นและถูกข้ามอย่างชัดเจน ระบบที่โลกคุ้นเคยซึ่งแยกการเมืองออกจากสิทธิในทรัพย์สินเริ่มสั่นคลอนทันทียุโรปเชื่อว่าการแช่แข็งเงินจำนวนมหาศาลนี้จะเป็นแรงกดดันรุนแรงพอจะบีบให้รัสเซียยอมถอยแต่ในความเป็นจริงมันกลับเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของสงครามการเงิน ตลอดสองปีหลังจากนั้นเงิน สามแสน ล้านดอลลาร์ถูกแช่แข็งไว้ ในสภาพกึ่งตายกึ่งเป็นไม่มีกรอบกฎหมายชัดเจนไม่มีแบบอย่างให้เดินตามรัฐบาลยุโรปถกเถียงกันไม่รู้จบจะคืนจะยึดหรือจะใช้มันอย่างไรทุกการตัดสินใจล้วนมีต้นทุนทางการเมืองและระบบ สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่แค่ผลต่อรัสเซียแต่คือสัญญาณที่ส่งออกไปยังโลกทั้งใบหากยุโรปสามารถอายัดทรัพย์สินของรัฐหนึ่งได้วันนี้คือรัสเซียพรุ่งนี้อาจเป็นใครก็ได้ตั้งแต่วินาทีนั้นความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของทรัพย์สินภายใต้ระบบการเงินตะวันตกเริ่มแตกร้าวอย่างเงียบงันและนั่นคือชนวนของวิกฤตที่กำลังก่อตัวต่อไป เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของวิกฤตนี้หลังจากถกเถียงกันมานานกว่าสองปีสหภาพยุโรปประกาศการตัดสินใจที่พวกเขาเรียกว่าเป็นทางสายกลางพวกเขาจะไม่ยึดเงินต้นของรัสเซียแต่จะนำดอกผลจากเงินที่ถูกแช่แข็งมาใช้แทนตัวเลขนั้นชัดเจนประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีและเงินก้อนนี้จะถูกส่งตรงไปเป็นความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครน ในมุมมองของยุโรปนี่คือการประนีประนอมที่ชาญฉลาดรักษาภาพลักษณ์ด้านกฎหมายไม่แต่ต้องทรัพย์สินหลักแต่ยังสามารถใช้เงินของรัสเซียกดดันมอสโกได้ทว่าบนสนามจริงของสงครามการเงินไม่มีคำว่าประนีประนอมคุณเคารพสิทธิในทรัพย์สินหรือคุณไม่เคารพไม่มีพื้นที่สีเทา การยึดดอกเบี้ยก็คือการยึดทรัพย์ไม่ว่าจะเรียกด้วยคำใดการละเมิดสิทธิในทรัพย์สินแม้ทางอ้อมก็ยังคงเป็นการละเมิดอยู่ดีมันไม่ต่างจากการหยิบเงินของใครบางคนไปเพียงบางส่วนแล้วคาดหวังว่าจะไม่ถูกตอบโต้ การตัดสินใจในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ไม่ได้ลดความเสี่ยงแต่กลับขยายมันมันส่งสัญญาณชัดเจนว่ายุโรปพร้อมจะใช้ทรัพย์สินอธิปไตยเป็นอาวุธและเมื่อสัญญาณนั้นถูกส่งออกไปการตอบสนองจากมอสโกก็ไม่ใช่คำถามของว่าจะเกิดหรือไม่แต่เป็นคำถามของว่าจะเกิดเมื่อไหร่ ตั้งแต่วินาทีนั้นเกมได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนี่ไม่ใช่มาตรการชั่วคราวอีกต่อไปแต่มันคือจุดที่ไม่มีทางย้อนกลับและเป็นชนวนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการตอบโต้ที่กำลังจะตามมา ภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังการประกาศของสหภาพยุโรปมอสโกตอบโต้ทันทีไม่มีการประชุมยืดเยื้อไม่มีคำเตือนล่วงหน้ารัสเซียออกกฤษฎีกาอย่างเป็นทางการนี่ไม่ใช่ปฏิกิริยาทางอารมณ์แต่คือการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ที่เย็นชาและแม่นยำสาระสำคัญของคำสั่งนั้นชัดเจนหากยุโรปยึดเงินและดอกผลของรัสเซียไปเท่าไรรัสเซียจะยึดทรัพย์สินของบริษัท ในยุโรป ในมูลค่าเท่ากันไม่มากไปไม่ขาดไปนี่คือหลักการตอบโต้แบบกระจกเงาสมบูรณ์แบบและไม่เปิดช่องให้โต้แย้ง นี่ไม่ใช่การข่มขู่ลอยๆรัสเซียไม่ได้ประกาศยึดทรัพย์ทั้งหมด และไม่ได้เปิดฉากโจมตีแบบไร้ทิศทางพวกเขาแยกแยะชัดเจนระหว่างคำพูดกับการลงมือทำการตอบโต้ครั้งนี้ถูกออกแบบ ให้ตรงเป้าจำกัดขอบเขตและสะท้อนการกระทำของยุโรปทุกประการ มอสโกไม่ได้ทำลายระเบียบการเงินโลกแต่กำลังสะท้อนให้เห็นว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มทำลายมันก่อนหากยุโรปเลือกใช้ทรัพย์สินเป็นอาวุธรัสเซียก็เพียงใช้กติกาเดียวกันตอบกลับ ข้อความที่ซ่อนอยู่ชัดเจนสงครามการเงินไม่ใช่เกมฝ่ายเดียวมันมีกฎมีต้นทุนและมีการตอบโต้หากคุณยึดของเราเราก็ยึดของคุณได้เช่นกันและตั้งแต่วินาทีนั้นโลกทั้งใบเริ่มตระหนักว่าอำนาจทางการเงินของตะวันตกไม่ได้อยู่เหนือการท้าทายอีกต่อไป ทันทีที่รัสเซียประกาศมาตรการตอบโต้ภาคธุรกิจยุโรปก็กลายเป็นแนวหน้า โดยไม่ทันตั้งตัวรายชื่อบริษัทที่มีทรัพย์สินอยู่ในรัสเซียยาวและหนักแน่น Volkswagen มีสินทรัพย์ราว สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ Raiffeisen Bank ประมาณ สองจุดแปด พันล้านดอลลาร์ราว หนึ่งจุดสอง พันล้านตามมาด้วย Shell บี พี และ Unilever ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่ทฤษฎีแต่คือความเสี่ยงจริงที่แตะต้องได้ เมื่อรวมทั้งหมดการเปิดรับความเสี่ยงของภาคธุรกิจสหภาพยุโรป ในรัสเซียสูงเกิน สองแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่มอสโกไม่ได้กวาดล้างทั้งหมดรัสเซียเลือกอย่างแม่นยำพุ่งเป้าแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์เท่ากับที่ยุโรปยึดไปไม่มากไม่ขยายวงและไม่เปิดช่องให้กล่าวหาว่าเกินกว่าเหตุ ผลลัพธ์กระแทกทันทีบริษัทขนาดใหญ่ไม่อาจสูญเงินระดับพันล้านโดยไม่สะเทือนโครงสร้างการเงินเริ่มสั่นเสี่ยงต่อการผิดนัดความเชื่อมั่นผู้ถือหุ้นลดฮวบและความกังวลเรื่องการเลิกจ้างเริ่มปรากฏภาคธุรกิจซึ่งไม่ใช่ผู้กำหนดนโยบายกลับต้องเป็นผู้จ่ายราคา แรงกดดันจึงไหลย้อนจากเอกชนสู่รัฐบาลผู้บริหารร้องขอทางออกผู้ถือหุ้นเรียกร้องความรับผิดชอบและเครือข่ายการเมืองถูกดึงเข้าสู่สมรภูมิการเงินบริษัทเหล่านี้กลายเป็นตัวประกันของนโยบายต่างประเทศโดยสมบูรณ์ นี่คือแก่นแท้ของยุทธศาสตร์มอสโกไม่ต้องยิงนัดเดียวแต่ทำให้ต้นทุนของการตัดสินใจพุ่งกลับสู่ผู้ตัดสินใจโดยตรงเมื่อธุรกิจถูกจับเป็นตัวประกันเกมการเงินก็เปลี่ยนจากคำประกาศเป็นแรงกดดันจริงที่รัฐบาลยุโรปหลีกเลี่ยงไม่ได้ มอสโกไม่เคยมองยุโรปเป็นก้อนเดียวตั้งแต่แรกและการตอบโต้ครั้งนี้เผยให้เห็นชัดเจนรัสเซียไม่โจมตีสหภาพยุโรปแบบเหมารวมแต่เลือกลงมืออย่างเฉพาะเจาะจงพุ่งเป้าไปยังประเทศที่ผลักดันการยึดทรัพย์รัสเซียอย่างแข็งกร้าวที่สุด ผลกระทบหนักตกอยู่กับบริษัทจากเยอรมนีฝรั่งเศส และออสเตรียประเทศเหล่านี้คือแกนนำของนโยบายและกำลังจ่ายราคาที่เป็นรูปธรรมธุรกิจเผชิญความเสี่ยงจริงตลาดการเงินรับรู้ทันทีแรงกดดันภายในประเทศเริ่มทวีคูณ ในทางตรงกันข้ามประเทศที่แสดงท่าทีระมัดระวังมากกว่าอย่างฮังการีแทบไม่ถูกแตะต้องบริษัทของพวกเขายังคงดำเนินกิจการได้โดยไม่มีแรงกระแทกนี่ไม่ใช่ความบังเอิญแต่คือกลไก ให้รางวัลและลงโทษที่ออกแบบมาอย่างชัดเจน รัสเซียกำลังส่งสารว่าใครผลักดันความรุนแรงทางการเงินก็ต้องรับผลสะท้อนกลับโดยตรงใครเลือกความยับยั้งชั่งใจก็จะถูกเว้นไว้กลไกนี้เริ่มสร้างรอยร้าวภายในสหภาพยุโรปอย่างรวดเร็วความเป็นเอกภาพที่เคยอวดอ้างเริ่มถูกท้าทายจากภายใน ความตึงเครียดทางการเมืองเพิ่มสูงเสียงไม่เห็นด้วยดังขึ้นและฉันทามติที่เคยแน่นแฟ้นเริ่มสั่นคลอนนี่คือยุทธศาสตร์แบ่งแยกและปกครองในสนามการเงินไม่ต้องใช้กำลังทหารแต่บ่อนทำลายความร่วมมือจากรากฐาน ผลลัพธ์ชัดเจนยุโรปไม่ได้เผชิญแรงกดดันจากภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่กำลังต่อสู้กับความแตกแยกภายในตัวเองและนั่นคือชัยชนะเชิงกลยุทธ์ที่มอสโกต้องการมากที่สุด ตลอด เจ็ดสิบห้า ปีที่ผ่านมาระบบการเงินตะวันตกยืนอยู่บนหลักการเดียวที่ไม่เคยถูกตั้งคำถามสิทธิ์ ในทรัพย์สินคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือถือครองทรัพย์สินในเขตอำนาจใดเงินของคุณคือของคุณหลักการนี้คือหลักฐานของความเชื่อมั่นและคือเหตุผลที่ทุนทั่วโลกไหลเข้าสู่ระบบตะวันตก แต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง หลักการนั้นเริ่มแตกร้าวเมื่อทรัพย์สินอธิปไตยของรัสเซียถูกแช่แข็งโดยตรงและในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ หลักการเดียวกันถูกฝังกลบอย่างเป็นทางการเมื่อยุโรปตัดสินใจนำดอกผลจากทรัพย์สินเหล่านั้นไปใช้หนี้ไม่ใช่แค่การคว่ำบาตรแต่มันคือการทำลายเส้นแบ่งระหว่างกฎหมายกับการเมือง ทันทีที่เส้นนี้ถูกข้ามคำถามเดียวกันก็ผุดขึ้นในห้องประชุมของธนาคารกลางทั่วโลก หากรัสเซียถูกปฏิบัติแบบนี้ใครจะเป็นรายต่อไปคำถามนี้ไม่ได้เป็นทฤษฎีแต่คือความเสี่ยงจริงที่จับต้องได้ ความไม่ไว้วางใจแพร่กระจายอย่างรวดเร็วจากเอเชียสู่แอฟริกาและลาตินอเมริกาประเทศที่เคยเชื่อว่าทรัพย์สินในระบบตะวันตกปลอดภัยเริ่มทบทวนสมมติฐานทั้งหมดใหม่ความเชื่อมั่นซึ่งใช้เวลาหลายทศวรรษในการสร้างถูกทำลายในเวลาไม่กี่การตัดสินใจ และเมื่อความเชื่อมั่นพังทลายมันไม่สามารถซ่อมแซมได้ด้วยถ้อยแถลงหรือคำอธิบายใดๆเงินอาจถูกแช่แข็งได้แต่ความไว้วางใจที่สูญเสียไปจะไม่หวนกลับมาอีก นี่คือราคาที่แท้จริงของการทำลายหลักการพื้นฐานของระบบการเงินตะวันตกและผลกระทบของมันกำลังสะเทือนทั้งโลก เมื่อหลักการความปลอดภัยของทรัพย์สินถูกทำลายปฏิกิริยาก็เกิดขึ้นทันทีธนาคารกลางทั่วโลก เริ่มขยับอย่างเงียบแต่เด็ดขาดสิ่งแรกที่เปลี่ยนคือโครงสร้างเงินสำรองการพึ่งพาเงินดอลลาร์และยูโรเริ่มลดลงอย่างเป็นระบบไม่ใช่เพราะอารมณ์แต่เพราะความเสี่ยง หลายประเทศหันไปเพิ่มการถือครองทองคำทรัพย์สิน ที่ไม่ขึ้นกับเขตอำนาจของใครพร้อมกันนั้นกลไกการชำระเงินแบบทวิภาคีถูกเร่งสร้างเพื่อหลีกเลี่ยงระบบการเงินที่อยู่ภายใต้การควบคุมของตะวันตกเป้าหมายชัดเจน ลดการเปิดรับความเสี่ยงจากการถูกอายัดหรือแทรกแซง ตัวอย่างเกิดขึ้นจริงซาอุดิอาระเบียเริ่มเจรจาขายพลังงานด้วยสกุลเงิน ที่ไม่ใช่ดอลลาร์ ยู เอ อี พัฒนาระบบชำระเงินที่มีทองคำหนุนหลังอินเดียทำการค้ากับรัสเซียด้วยรูปีขณะที่บราซิลชำระการค้ากับจีนด้วยสกุลเงินของตนเองนี่ไม่ใช่การทดลองในห้องแลบแต่คือระบบที่กำลังใช้งานและขยายตัว ทุกเดือนสัดส่วนการค้าที่อยู่นอกระบบดอลลาร์เพิ่มขึ้นทุกเดือน ธนาคารกลางย้ายสินทรัพย์ออกจากโครงสร้างเดิมโลกการเงินกำลังแตกออกเป็นหลายศูนย์ไม่ใช่เพราะใครต้องการท้าทายตะวันตกแต่เพราะไม่มีใครต้องการเป็นรายต่อไปที่ตกเป็นเป้า การยึดทรัพย์ครั้งนั้นอาจดูเป็นมาตรการลงโทษแต่ผลที่แท้จริงคือการเร่งให้โลกเข้าสู่ยุคการเงินแบบแยกส่วนความเชื่อมั่นถูกแทนที่ด้วยการคำนวณความเสี่ยงและเมื่อความปลอดภัยหายไปเงินก็ย้ายที่นี่คือแรงสั่นสะเทือนที่กำลังเปลี่ยนภูมิทัศน์การเงินโลกอย่างถาวร เมื่อมองให้ลึกลงไปสิ่งที่ยุโรปได้รับจากการยึดเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นเพียงผลประโยชน์เชิงยุทธวิธีระยะสั้นแต่สิ่งที่ต้องแลกคือความเสียหายเชิงยุทธศาสตร์ ในระยะยาวเงินจำนวนนี้อาจถูกนำไปเป็นความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนได้จริงแต่มันไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาดของสงคราม ตัวเลขชัดเจนงบประมาณทางทหารของรัสเซียสูงเกิน หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ต่อปีเมื่อเทียบกันแล้วเงิน สามพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีจากดอกผลที่ยุโรปยึดไปแทบไม่ขยับเข็มนาฬิกาของสนามรบนี่คือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ราคาที่จ่ายกลับใหญ่หลวงกว่านั้นมากยุโรปได้แลกความน่าเชื่อถือของระบบการเงิน ทั้งระบบเพื่อผลลัพธ์ที่ไม่เปลี่ยนสมการสงครามโลกไม่ได้มองแค่ตัวเลข หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์แต่กำลังมองเห็นสัญญาณเตือนว่าทรัพย์สินภายใต้เขตอำนาจตะวันตกอาจไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ผลที่ตามมาคือความเสี่ยงระดับหลายล้านล้านดอลลาร์เงินทุนทั่วโลกเริ่มตั้งคำถาม และเมื่อคำถามเกิดขึ้นเงินจะไม่รอคำตอบมันจะเคลื่อนย้ายไปหาที่ปลอดภัยกว่าความเชื่อมั่นคือสินทรัพย์ที่มองไม่เห็นแต่เป็นตัวกำหนดทิศทางทุกอย่าง เมื่อความเชื่อมั่นถูกสั่นคลอนการไหลออกของเงินทุนย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ทุนไม่เลือกข้างศีลธรรมแต่มองหาความมั่นคงยุโรปอาจชนะในเชิงสัญลักษณ์แต่กำลังแพ้ในเชิงโครงสร้าง นี่คือความไม่สมดุลที่ชัดเจนสิ่งที่ได้มาเล็กน้อยสิ่งที่สูญเสียกลับมหาศาลและในโลกการเงินความผิดพลาดเชิงกลยุทธ์เช่นนี้จะถูกจดจำยาวนานกว่าสงครามใดๆสิ่งที่รัสเซียทำไม่ได้มีเป้าหมายแค่ทวงคืนเงินแต่คือการสร้างบรรทัดฐานใหม่ ให้โลกเห็นอย่างชัดเจนว่าสงครามการเงินสามารถถูกโต้กลับได้การยึดทรัพย์ไม่ใช่อาวุธฝ่ายเดียวและอำนาจทางการเงินของตะวันตกไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป เมื่อรัสเซียตอบโต้แบบสมมาตรบทเรียนถูกส่งไปยังทุกประเทศ หากทรัพย์สินของคุณถูกแช่แข็งคุณสามารถทำแบบเดียวกันได้หากเงินของคุณถูกยึดคุณก็ยึดกลับได้นี่คือการทำลายภาพลวงตาที่ว่าอาวุธทางการเงินไร้เทียมทาน ผลกระทบลึกกว่านั้นศูนย์กลางการเงินดั้งเดิมเริ่มสูญเสียความเป็นกลางลอนดอนนิวยอร์กและแฟรงก์เฟิร์ตเคยดึงดูดเงินทุนเพราะกฎหมายความปลอดภัยและความเป็นกลางแต่เมื่อระบบการเงินถูกทำให้เป็นอาวุธเมืองเหล่านี้ก็กลายเป็นพื้นที่เสี่ยง เงินทุนไม่จอดในที่ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมันกำลังไหลไปยังศูนย์กลางใหม่ อย่างสิงคโปร์ดูไบและฮ่องกงซึ่งนำเสนอสิ่งเดียวที่ตลาดต้องการความเป็นกลาง ประวัติศาสตร์สอนเราว่าอาณาจักรล่มสลายไม่ใช่เพราะอ่อนแอแต่เพราะใช้จุดแข็งเกินขอบเขตยุโรปคิดว่ากำลังลงโทษรัสเซียแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือการบ่อนทำลายระบบที่สร้างความมั่งคั่งให้ตนเอง เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์จะไม่ถูกจดจำว่าเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง แต่มันจะถูกจดจำว่าเป็นช่วงเวลาที่ระบบการเงินตะวันตกแตกหักและเป็นจุดเริ่มต้นของยุคที่อำนาจทางการเงินไม่ผูกขาดอีกต่อไป